เตียงกายภาพไฟฟ้ารุ่น OT ศูนย์ห้าเก้า นะคะ ก็จะมีรีโมทนะคะที่ปรับสูงต่ำได้ แล้วก็มีหลุมหน้านะคะที่สำหรับนอนคว่ำนะคะ มีล้อนะคะที่ในการเคลื่อนย้ายค่ะ มีมอเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็น Hand switch นะคะ ความสูงจากพื้นนะคะ ก็คือปกติจะสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ จากพื้น ปรับสูงได้ที่สุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เซนค่ะ นี่ค่ะ เสียงเงียบมาก รับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง สองร้อย กิโลนะคะ ตัวโครงสร้างเป็นเหล็กที่แข็งแรงมาก แล้วเวลาปรับลงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ smooth จังหวะนี้ เบาๆ ต้องการปรับหัวนะคะ ก็ปรับได้นะคะ สี่สิบห้า องศานะคะ หรือว่าองศาที่เราต้องการ จากนั้นก็กดลงได้ด้วยค่ะ